สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนักเทรดทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับช่องเทรดสั้นแต่กระเป๋าตังยาวอีกแล้วนะครับผมนะฮะตัวผมโอเล่คนดีคนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมก็จะมาสอนพี่ๆมือใหม่ครับเทรดทองแบบถูกวิธีนะครับ ซึ่งผมก็เคยทำคลิปเทรดทองมาหลายคลิปแล้วนะฮะวันนี้ก็จะมาเทรดให้ดูแล้วกันเนาะโอเคผมขอใส่สูงไปเลยดีกว่านะครับนะ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ครับก็อยู่ใน รายการนะครับเทรดไปเรื่อยนะฮะ EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ครับนะก็ผมทำคลิปมาหลายคลิปมากๆเลยนะครับ พี่ๆมือใหม่ก็สามารถเข้าไป ดูย้อนหลังได้นะครับนะมีเทคนิคต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับนะสามารถเข้าไปดูได้นะ อย่างน้อยก็ คนที่เคยเทรดเป็นอยู่แล้วครับ หรือคนที่แบบ คนที่ทั้งเทรดเป็นแล้วก็เทรดไม่เป็น ถ้าคนที่เทรดเป็นอยู่แล้วก็ได้ความรู้ เพิ่มเติมไป แต่ส่วนคนที่ยังไม่เคยเทรดมาก่อนก็ดูนะครับนะ มีสาระสอนเยอะแยะมากมายนะครับนะ โอเค ออเดอร์นี้เหมือนจะ win นะครับนะ โอเค สวยงามครับผม ออเดอร์นี้ win เรียบร้อยแล้วนะครับนะ โอเคครับ เหมือนตอนนี้ครับ ผมมองว่ากราฟมันมีโอกาสที่จะขึ้นมานะครับนะ เพราะดูจากเทรนแล้วนะครับ แป๊บนึงฮะ ผมรอมันลงมาอีกนิดนึง แล้วผมก็จะกดสูง โอเค สวยแล้วครับ นะครับนะ ก็นั่นแหละครับ คือถ้าอยากรู้ว่าดูกราฟยังไงอะไรยังไงอ่ะ คลิปเพิ่มเติมมีสอนนะ แต่สมมุติถ้าพี่ๆคนไหนที่อยากจะเข้าเรียนฟรีนะครับ คือตรงนี้ผมบอกก่อนว่า ทางผมเนี่ยมีคอร์สนะฮะสอนเรียนฟรีนะครับ ตั้งแต่พื้นฐานนะครับ basic เลย ไปจนถึงเจาะลึกเลยนะครับนะ ก็สามารถใครอยากเข้าเรียนดีกว่า ก็สามารถเข้ามาเรียนกันได้นะครับ โอ้โห โทรศัพท์ นะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ออเดอร์นี้ win แล้วนะครับ win แล้วนะฮะ เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุนิดหนึ่งนะฮะ เสียงอาจจะขุกขิกไปบ้างนะฮะ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ มาเหมือนมันจะขึ้นอีกแล้วนะ เหมือนมันจะขึ้นอีกแล้วนะฮะ ผมรอสังเกตดูก่อนนะครับ คือหลักการอ่านกราฟไม่ง่ายครับ หนึ่งเลย เราต้องดูนิสัยของกราฟก่อนเลยกันว่า ตอนเนี้ยมันเป็นเทรนยังไง sideway ไหม หรือตามเทรนหรือเปล่า แล้วคือเราก็สามารถใช้ indicator BB อ่ะ บวกไปด้วยนะฮะถ้าใครอยากรู้ว่า indicator BB ใช้ยังไงดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะฮะ นะครับวันนี้ผมก็จะมาเทรดทองให้ดูนะฮะ แต่ผมรอจังหวะแป๊บนึงก่อนละกันนะเราไม่ได้รีบนะครับ เราค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนเด็ดขาดนะครับสำคัญที่สุดคือเราคือนักลงทุนครับไม่ใช่ผีพนันนะ เราต้องใจเย็นก่อนละกัน ถ้าสมมุติถ้าเราใจไม่เย็นเราใจร้อนโอกาสที่คุณจะหมดก็มีได้เหมือนกัน ต่อให้คุณใช้เทคนิค Martingale เหมือนที่ผมเคยสอนก่อนหน้านี้ ถ้าคุณรีบร้อนไปหน่อยคุณก็หมดได้เหมือนกันนะฮะเทคนิคมันแพ้ใจตัวเรานั่นเอง ไอ้ยะอย่าเด้อขออภัยนะครับที่พูดคำหยาบนิดหนึ่งนะฮะแต่มันคมจริง นะ
จริงหรือไม่ที่การลงทุนมีความเสี่ยง จริงหรือไม่ที่การลงทุนต้องใช้เวลาศึกษานาน จะเป็นยังไงถ้าคุณสามารถลดความเสี่ยง และไม่ต้องใช้เวลาศึกษาหรือลงคอร์สเรียนให้เสียเงิน เพราะที่นี่เรามีคอร์สพื้นฐานไปจนถึงเจาะลึก โดยสอนแบบฟรีๆ โดยที่คุณไม่ต้องเสียเงินค่าคอร์สแม้แต่บาทเดียว แถมเรายังมีโค้ชที่คอยให้คำแนะนำคอยส่งซิก คอยวิเคราะห์ข่าวให้ โดยที่คุณไม่ต้องวิเคราะห์ข่าวเอง แถมยังมีเทรดสดทุกๆวันที่คุณสามารถเทรดสดตามโค้ชได้แบบเรียลไทม์ได้เลย ที่พูดมาทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ มาร่วมทำกำไรกับเราไปพร้อมกันนะครับ
โอเคผมใส่สูงไปเลยดีกว่านะ นี่ครับ ดูฮะนี่ผมเปิดให้ดูเลยนะฮะดูนะครับ เห็นไหม ผมเทรดกำไรมากกว่าขาดทุนนะครับนะมีพลาดอยู่แล้วแหละไม่มีใครถูกทุกไม้หรอก ผมกล้าพูดเลยครับไม่มีใครเทรดได้กำไรทุกไม้นะฮะมันต้องมีผิดบ้างครับนะ ถ้าใครที่บอกว่าเทรดได้กำไรทุกไม้ บอกเลยว่าโม้นะ โม้ครับ เทรดหุ้นมาไม่มีใครไม่เคยขาดทุนหรอกครับ ทุกคนเคยขาดทุนหมดนะฮะ แต่เราแค่เอาสิ่งที่เราผิดพลาดมาแก้ไขแค่นั้นเอง และสุดท้ายเราก็จะอยู่รอดกับมันแล้วก็กำไรกับมัน นะ สวยครับผมใส่สูงไปเลยดีกว่านะฮะอย่าไปเชื่อนะครับพวกที่บอกว่าเทรดแล้วได้เงิน 100% นู่นนี่นั่น ไม่มีจริงครับนะหลอกลวงประชาชนนะอย่างนั้นนะ คือ แบบฝากรับทงรับเทรดอย่างเงี้ยอย่าไปเชื่อนะครับผมพูดจริงผมเคยโดนมาแล้วนะฮะ ผมแนะนำว่าเทรดเองดีกว่านะครับแล้วก็หมั่นเรียนรู้นะครับหมั่นฝึกฝนดีกว่านะครับถ้าใครที่ ยังเทรดไม่ค่อยเก่งก็สามารถเทรดตามโค้ชได้นะครับนะเพราะส่วนใหญ่แล้วโค้ช win rate ผมบอกเลยว่าประมาณ 70-80% นะฮะมีพลาดบ้างนะฮะแต่ได้กำไรมากกว่าขาดทุนอยู่แล้วนะฮะ แต่เราก็ต้องแบบ trade ให้ดีครับ trade ตามทุกให้ถูกวิธี ประมาณนี้นี่เราได้กำไรนะฮะเมื่อกี้แบบกราฟขึ้นมาสูงมากนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะขึ้นมาหลายจุดอยู่นะ แต่เหมือนตอนนี้มันจะเป็นขาลงนะครับแต่ผมรอมันย่อไปนึงเพราะผมมองว่ามันน่าจะขึ้นไปนะฮะ รออีกนิดรออีกนิด ครับ เนี่ยเดี๋ยวรอเตรียมกด สวยครับ กดสูงเลยฮะเพราะผมมองว่ามันน่าจะขึ้นไปนะครับมันจะไม่ลงมาอีกนะอาจจะย่อ อีกนิดนึง แล้วมันก็จะขึ้นไป โอ้ยโทษทีครับ เลอทักรักเธอไอ้ยะ ขึ้นไปอีกโอ้โหเมื่อกี้อุตส่าห์พูดเยอะสวยละ ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปอีก เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไง2 1โอ้โห ถือว่าเราได้นะครับโอ้โห หวาดเสียวมากเลยนะครับวันนี้ก็ พักแล้วดีกว่านะครับนะก็ถือว่าได้กำไร โอ้โหเกือบ600เหรียญนะฮะก็คูณ33ไปนะครับนะก็ สุดท้ายนี้ครับไม่มีอะไรมากครับผมนะ คนใหม่ที่เข้ามาเรียนนะครับ ฝึกฝนนะฮะ เรียนรู้นะฮะ ไม่มีใครเก่งมาก่อนนะครับทุกคนเริ่มต้นจากศูนย์หมดนะฮะผมทำได้คุณก็ทำได้เหมือนกันนะฮะแค่หมั่นเรียนรู้นะฮะมันเป็นความรู้ที่คุณต้องรู้แล้วเพราะยุคนี้เป็นยุคที่แบบ ยุคที่ หุ้น คือกำลังมาแรง บิตคอยน์คริปโตอะไรอย่างเงี้ยคือมัน เป็นยุคใหม่แล้วครับเราต้องเรียนรู้กับมันนะเพราะเราจะสามารถทำกำไรกับมันได้นะ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับนะ โอเคสวัสดีจ้า